สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแต่เสียงหน้าไม่มานะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมาก อยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะ ก็คือเราได้หม้อทอดมา แต่ก่อนได้หม้อทอดเนี่ย เราอยากจะลองทอดข้าวเกรียบมโนราดูค่ะ ดูว่ามันจะทอดได้ไหม และมันทำให้เราช็อกมาก <laughs> เพราะว่ามันทอดได้ด้วยค่ะทุกคน คือตอนแรกเนี่ยกลัวมากเลยว่ามันจะบินไปติดเพดาน แต่สรุปก็คือมันไม่บินไปติดเพดาน แล้วก็มันออกมากรอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่ากรอบแบบไหน หลังจากที่วอร์มเตาเสร็จแล้วนะคะ
ต้องวอร์มเตาก่อนประมาณ 3 นาทีนะคะ
ก็เอาใส่เข้าไปค่ะ ประมาณนี้พอ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพองนะคะ เดี๋ยวไม่มีพื้นที่ในการให้มันพองเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไป เซตอุณหภูมิไปที่เราเซต 390 องศาฟาเรนไฮต์ก็ถ้าเมืองไทยก็ 200 องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา 1 นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน มันก็จะบินนิดนึงนะคะ อย่าตกใจนะ <laughs> ตอนแรกเราตกใจมากว่ามันบินแล้วเดี๋ยวมันก็จะเงียบไปค่ะ ข้าวเกรียบ มาดูข้าวเกรียบมโนรานะคะ 1 นาที รู้เรื่อง คือทดลองแล้วตกใจมากค่ะว่ามันสามารถทอดข้าวเกรียบได้ด้วย ไม่ต้องใช้น้ำมันอีกต่อไปแล้ว
ใครเห็นคลิปก่อนรีบไปโกยมโนราเลยนะคะ ก่อนที่มันจะขาดตลาดนะคะ